นิทานเรื่องเจ้าหญิงนิทราที่เรารู้จักกันดีในรูปแบบของเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าหญิงผู้ถูกสาปให้หลับไหลจนกว่าจะได้รับการแก้คำสาปด้วยการจุมพิตจากเจ้าชาย เป็นเรื่องราวที่มีที่มาหลากหลาย ทั้งจากตำนานพื้นบ้าน วรรณกรรมและประวัติศาสตร์ในยุคต่างๆ เรื่องนี้ได้รับการปรับเปลี่ยน เล่าขานและตีความใหม่ในหลายเวอร์ชั่นผ่านวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ซึ่งบางครั้งก็อาจได้รับแรงบันดาลใจจากบุคคลหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ต้นกำเนิดของเรื่องราวอาจย้อนไปถึงนิทานพื้นบ้านในยุโรปสมัยกลาง และยังมีเรื่องเล่าที่คล้ายคลึงกันในวรรณกรรมของหลายประเทศ การตีความในแต่ละยุคยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมและค่านิยมของสังคมนั้นๆด้วย เช่นในสมัยที่ผู้หญิงถูกคาดหวังให้อยู่ในกรอบของการเป็นแม่และภรรยา เรื่องราวเหล่านี้อาจถูกใช้เป็นการเสริมสร้างแนวคิดเรื่องความบริสุทธิ์และความงามในเพศหญิง นอกจากนี้ยังมีบางข้อสันนิษฐานว่าเรื่องเจ้าหญิงที่ถูกสาปให้นอนหลับยาว อาจมีความเชื่อมโยงกับภาวะทางการแพทย์ที่เรียกว่า sleeping sickness หรือภาวะการหลับไหลที่ไม่สามารถตื่นได้ ซึ่งเป็นโรคที่พบเห็นในประวัติศาสตร์จริง สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณเดินทางไปค้นลึกลงในเรื่องราวของเจ้าหญิงนิทราที่หลายคนคุ้นเคยกัน แต่จริงๆแล้วมีแง่มุมและที่มาที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตำนานโบราณที่ส่งต่อกันมาหลายศตวรรษ หรือการดัดแปลงในวรรณกรรมที่สะท้อนค่านิยมของสังคมในแต่ละยุค การสืบค้นครั้งนี้จะทำให้เราได้เห็นว่า เรื่องราวที่เรารู้จักไม่ใช่เพียงแค่การถูกสาปให้หลับไหลอย่างที่เห็นในนิทานทั่วไป แต่ยังมีความลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ ทั้งในด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและจิตวิทยา มาร่วมกันค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนิทานคลาสสิกนี้ไปด้วยกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลจริงที่อาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับนิทานเจ้าหญิงนิทรา อย่างแคทเธอรีนออฟวาลัว เรามาทำความรู้จักกับต้นกำเนิดของนิทานคลาสสิกนี้กันก่อนค่ะ เรื่องราวของเจ้าหญิงนิทราที่หลายคนคุ้นเคยในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นฉบับในนิทาน วรรณกรรมหรือภาพยนตร์ล้วนมีหลักฐานมาจากเรื่องราวที่เก่าแก่กว่านั้นมาก หนึ่งในต้นกำเนิดที่สำคัญก็คือนิทานอิตาเลียนชื่อ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และทาเลีย ซึ่งแต่งขึ้นโดยจัมบัตติสตาบาซิเลในศตวรรษที่ 17 จามบัตติสตาบาซิเล เป็นนักเขียนและกวีชาวอิตาลีในช่วงศตวรรษที่ 17 ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีจากการรวบรวมและแต่งนิทานพื้นบ้าน โดยเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกการรวบรวมนิทานพื้นบ้านก่อนยุคของพี่น้องกริมและชาวแปโรน เกิดราวปีค.ศ. 1566 ในเมืองจูเลียโนใกล้กับเนเปิลประเทศอิตาลี และเสียชีวิตปีค.ศ. 1632 ที่เมืองจูเลียโน จามบัตติสตาบาซิเลเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางในภูมิภาคเนเปิลซึ่งขณะนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของสเปน เขาเริ่มต้นชีวิตในฐานะทหารรับจ้าง ทำงานรับใช้ขุนนางต่างๆในอิตาลีและประเทศอื่นๆในยุโรป ต่อมาเขาได้ทำงานในราชสำนักและเริ่มแสดงความสามารถทางวรรณกรรม โดยเฉพาะในบทบาทนักกวีและนักเล่านิทาน กาลครั้งหนึ่งมีขุนนางผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งซึ่งได้รับพรให้มีบุตรสาว ชื่อว่าทาเลีย เขาจึงส่งคนไปบอกโหรและนักปราชญ์ในดินแดนให้ทำนายอนาคตของลูกสาว พวกเขาได้พบปรึกษาหารือและทำนายดวงชะตา และในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าเธอจะตกอยู่ในอันตรายอย่างใหญ่หลวงจากเศษผ้าลินิน ผู้เป็นพ่อจึงห้ามไม่ให้นำผ้าลินิน ป่านหรือวัสดุอื่นใดในลักษณะนั้นเข้าไปภายในบ้าน เพื่อที่เธอจะรอดพ้นจากอันตรายที่ถูกกำหนดไว้ วันหนึ่ง เมื่อทาเลียเติบโตเป็นหญิงสาวที่งดงาม เธอได้มองออกไปนอกหน้าต่าง ได้เห็นหญิงชราคนหนึ่งกำลังปั่นด้าย เดินทางผ่านมาทางนั้นทาเลียไม่เคยเห็นแกนปั่นด้าย เธอก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นแกนปั่นที่กำลังหมุนอยู่และเธออยากรู้มากว่ามันคืออะไร จึงขอให้หญิงชราเข้ามาหา เธอหยิบแกนปั่นด้วยมือและเริ่มยืดผ้าลินิน น่าเสียดายที่เศษผ้าลินินไปติดอยู่ใต้เล็บจนทาเลียล้มลงและหมดสติไปทันที เมื่อหญิงชราเห็นเช่นนี้ก็ตกใจกลัวและวิ่งลงบันไดหนีไป เมื่อพ่อผู้ทุกโศกได้ยินข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่เกิดขึ้น เขาได้จัดการให้วางร่างของทาเลียในคฤหาสน์หลังหนึ่งในชนบท หลังจากที่จ่ายค่าตอบแทนสำหรับความสูญเสียครั้งนี้ด้วยน้ำตาที่รินไหล เขาได้ให้ทาเลียนั่งบนบัลลังก์กำมะหยี่ใต้ผ้าคลุมที่ทำจากผ้าแพรหรูหรา โดยมีความตั้งใจที่จะลืมทุกอย่างและขับไล่ความโชคร้ายอันใหญ่หลวงจากความทรงจำ เขาจึงปิดประตูบ้านและทิ้งบ้านหลังนั้นไปตลอดกาล เพื่อไม่ให้ต้องจำถึงความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่ได้เผชิญ ไม่นานหลังจากนั้น บังเอิญมีกษัตริย์กำลังออกล่าสัตว์และผ่านมา เหยี่ยวตัวหนึ่งหลุดมือของพระองค์และบินเข้าไปในบ้านผ่านทางหน้าต่าง กษัตริย์เรียกเหยี่ยว แต่เหยี่ยวไม่กลับมา พระองค์จึงสั่งให้ผู้ติดตามไปเคาะประตู เพราะเชื่อว่าบ้านนั้นมีคนอยู่ แม้จะเคาะอยู่สักพักก็ไม่มีใครตอบ กษัตริย์จึงสั่งให้คนไปนำบันไดของคนทำไวน์มา เพราะพระองค์ตั้งใจจะปีนขึ้นไปสำรวจบ้านด้วยตัวเอง เมื่อกษัตริย์ปีนขึ้นไปและตรวจดูทุกห้องทุกมุม ก็รู้สึกประหลาดใจที่ไม่พบใครที่มีชีวิตอยู่เลย จนในที่สุดพระองค์มาถึงห้องโถงใหญ่และเห็นทาเลียซึ่งดูเหมือนจะถูกมนต์สะกดอยู่ กษัตริย์เข้าใจว่าเธอกำลังหลับ พระองค์เรียกเธอแต่เธอยังคงไม่รู้สึกตัว กษัตริย์จึงร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ และในขณะที่มองดูเธอ พระองค์รู้สึกถึงเลือดในกายที่ไหลเวียนรุนแรง พระองค์อุ้มทาเลียขึ้นในอ้อมแขนและพาเธอไปที่เตียง ซึ่งกษัตริย์ได้กระทำการที่แสดงออกถึงความรักครั้งแรก จากนั้นก็ทิ้งเธอไว้บนเตียงและกลับไปยังอาณาจักรของตน ซึ่งหลังจากนั้นพระองค์ไม่ได้คิดถึงเหตุการณ์นี้อีกเลยชั่วขณะหนึ่ง 9 เดือนผ่านไป ทาเลียให้กำเนิดลูกน่ารักสองคน คนหนึ่งเป็นผู้ชายอีกคนเป็นผู้หญิง ซึ่งดูเหมือนเป็นอัญมณีล้ำค่าที่หายากมาก มาถึงตรงนี้ทุกคนคงคิดว่าทาเลียท้องได้ยังไง ในเมื่อเธอหลับอยู่ บอกเลยว่าไม่รู้เหมือนกันค่ะ ในนิทานบอกมาแค่นั้น นอกจากนี้ยังมีนางฟ้าสองตนมาที่พระราชวังและอยู่ข้างๆเธอ ทารกทั้งสองพยายามหาหัวนมเพื่อดูดนมแต่ไม่เจอ จึงเริ่มดูดนิ้วของทาเลียแทน จนกระทั่งเศษผ้าลินินที่ติดอยู่ในนิ้วของเธอหลุดออกมา ทาเลียตื่นขึ้นเหมือนคนที่เพิ่งตื่นนอน และเมื่อเธอเห็นลูกน้อยทั้งสองคนที่น่ารักอยู่ข้างๆ จึงอุ้มพวกเขาขึ้นมาแนบอกและให้นมแก่ทารกน้อยเหล่านั้นกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าชีวิตของเธอ เมื่อทาเลียรู้ว่าตัวเองอยู่คนเดียวในพระราชวังกับลูกสองคน เธอสับสนและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตาม เธอสังเกตเห็นว่ามีโต๊ะอาหารจัดเตรียมไว้แล้ว และมีอาหารและเครื่องดื่มนำมาให้ แม้ว่าจะไม่เห็นคนรับใช้เลยก็ตาม ระหว่างนั้นกษัตริย์ก็นึกถึงทาเลีย จึงบอกว่าเขาจะไปล่าสัตว์ แต่แท้จริงแล้วตั้งใจกลับไปที่พระราชวังของทาเลีย เมื่อกษัตริย์มาถึงและพบว่าทาเลียตื่นขึ้นแล้วแถมยังมีลูกน้อยน่ารักสองคนอยู่ด้วย กษัตริย์ดีใจมาก จึงเล่าให้ทาเลียฟังว่าเขาเป็นใคร พบเธอได้อย่างไร และเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อทาเลียได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น กษัตริย์อยู่กับทาเลียและลูกๆ 2-3 วัน จากนั้นเขาก็บอกลาและสัญญาว่าจะกลับมาเร็วๆนี้ พร้อมทั้งจะพาทาเลียและลูกๆกลับอาณาจักรด้วย แต่เมื่อกษัตริย์กลับไปถึงอาณาจักรจิตใจเขาก็ไม่สงบ ตลอดเวลาเขาคิดถึงแต่ทาเลียและลูกทั้งสองคนชื่อ ดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์ และแม้กระทั่งตอนพักผ่อน เขาก็ยังเอ่ยชื่อของลูกน้อยสองคนนี้ออกมา ภรรยาของกษัตริย์เริ่มสงสัยว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เนื่องจากสามีของเธอกลับมาช้าหลังจากการล่าสัตว์และเธอยังได้ยินชื่อทาเลียพระอาทิตย์และพระจันทร์บ่อยครั้ง ความสงสัยนี้ทำให้เธอร้อนรุ่มในใจด้วยความหึงหวง จึงสั่งให้คนไปเรียกเลขานุการของกษัตริย์มาพบ เมื่อเลขานุการมาถึง เธอกล่าวว่า ฟังข้านะ เจ้าคนฉลาด เจ้ากำลังอยู่ในสถานการณ์ลำบาก หากบอกว่ากษัตริย์ของเจ้าและสามีของข้ารักใคร ข้าจะให้รางวัลใหญ่หลวง แต่หากปิดบังความจริง จะไม่มีวันรอดไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่ก็ตาม เลขานุการรู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่ง และด้วยทั้งความโลภและความกลัว เขาละทิ้งความซื่อสัตย์และเล่าความจริงทั้งหมดให้ราชินีฟัง โดยไม่ปิดบังอะไรเลย เมื่อราชินีได้ยินเรื่องราวทั้งหมด เธอจึงส่งเลขานุการไปหาทาเลีย ในนามของกษัตริย์ โดยบอกให้ทาเลียส่งลูกทั้งสองคนมาเพราะกษัตริย์ต้องการพบพวกเขา ทาเลียซึ่งไม่รู้เรื่องใดๆก็ดีใจและส่งลูกๆไปตามคำสั่ง แต่ราชินีซึ่งมีจิตใจโหดร้ายเหมือนเมเดีย สั่งให้พ่อครัวฆ่าเด็กๆและทำเป็นอาหารสุดหรูสำหรับสามีของเธอ อย่างไรก็ตาม พ่อครัวรู้สึกสงสารเด็กน้อยทั้งสองซึ่งงดงามดั่งแอปเปิลสีทองจึงนำพวกเขากลับบ้านไปให้ภรรยาช่วยซ่อน และแทนที่ด้วยการทำอาหารจากลูกแกะสองตัวเสิร์ฟแทน เมื่อกษัตริย์กลับมาถึง ราชินีก็เสิร์ฟอาหารจานนี้ด้วยความดีใจ กษัตริย์เสวยอาหารอย่างอร็ดอร่อยและกล่าวว่าด้วยชีวิตของลันฟูซาอาหารนี้ช่างอร่อยจริงๆ หรือด้วยจิตวิญญาณของบรรพบุรุษอาหารนี้ยอดเยี่ยมมาก ทุกครั้งที่กษัตริย์ตรัสเช่นนั้น ราชินีก็จะตอบกลับว่ากินเข้าไปเถิดท่านกำลังกินสิ่งที่เป็นของท่านเอง กษัตริย์ไม่สนใจคำพูดซ้ำๆของราชินีในตอนแรก แต่เมื่อได้ยินเธอพูดแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระองค์จึงตอบกลับด้วยความโกรธว่าข้ารู้ว่าข้ากำลังกินของของข้าเอง เพราะเจ้าไม่เคยนำอะไรเข้ามาในวังนี้เลย จากนั้นกษัตริย์ซึ่งโกรธจัดก็ลุกขึ้นและออกจากพระราชวังไปยังคฤหาสน์ที่ห่างไกลเพื่อสงบสติอารมณ์และบรรเทาความโกรธของตน ในขณะเดียวกัน ราชินียังไม่พอใจกับสิ่งชั่วร้ายที่เธอได้ทำ จึงสั่งให้เลขานุการไปพาทาเลียมา โดยบอกว่ากษัตริย์โหยหาและกำลังรอเธออยู่ ทาเลียซึ่งไม่รู้เรื่องราวเบื้องหลัง เชื่อฟังและรีบเดินทางมาด้วยความยินดี เพราะคิดว่าเธอกำลังทำตามคำสั่งของกษัตริย์ เธอโหยหาความสุขและแสงสว่างที่กษัตริย์มอบให้ โดยไม่รู้เลยว่าเธอกำลังเดินเข้าสู่กับดัก เมื่อทาเลียมาถึง เธอได้พบกับราชินีซึ่งมีใบหน้าที่แสดงถึงความโกรธแค้นที่รุนแรง ราชินีดูราวกับนีโรผู้โหดเหี้ยม ราชินีกล่าวกับทาเลียว่า ยินดีต้อนรับ ผู้หญิงขี้งก ผู้หญิงน่ารังเกียจ เธอช่างน่าขยะแขยงที่มายุ่งกับสามีของข้า เธอจึงเป็นแค่เนื้อสกปรก แม่มดใจร้ายที่ทำให้ข้าสับสนไปหมด เลิกคิดเพ้อฝันเถอะ เพราะเจ้ากำลังมาถึงนรก ที่ที่ข้าจะลงโทษเจ้าสำหรับทุกอย่างที่เจ้าทำกับข้า เมื่อทาเลียได้ยินเช่นนั้น เธอก็พยายามแก้ตัว บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของเธอเพราะกษัตริย์เข้ามาครอบครองชีวิตของเธอตอนที่เธอหมดสติ แต่ราชินีไม่ฟังคำอธิบายใดๆและสั่งให้จุดกองไฟขนาดใหญ่ในลานพระราชวัง พร้อมสั่งให้โยนทาเลียลงไปในกองไฟนั้น เมื่อทาเลียเห็นว่าสถานการณ์แย่ลง เธอคุกเข่าขอร้องราชินี ขอเพียงแค่ถอดเสื้อผ้าออกก่อนที่จะถูกโยนลงไฟ ราชินีที่ไม่ได้สงสารทาเลียเลย แต่โลภอยากได้เสื้อคลุมที่ปักด้วยทองคำและไข่มุก จึงยอมให้เธอถอดเสื้อผ้าออกโดยพูดว่า ถอดออกได้ ข้าอนุญาต ทาเลียเริ่มถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นและทุกครั้งที่ถอดออกเธอก็กรีดร้องเสียงดัง หลังจากที่ถอดเสื้อคลุม กระโปรง เสื้อรัดตัวและชุดชั้นในออกจนหมด เหลือเพียงเสื้อผ้าชิ้นสุดท้ายทาเลียก็ร้องเสียงดังกว่าครั้งไหนๆ ขณะที่พวกเขาลากตัวเธอไปยังกองไฟเพื่อเผาเธอให้กลายเป็นขี้เถ้า ทันใดนั้นกษัตริย์ก็ปรากฏตัว พระองค์จึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ราชินีที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและหึงหวง ตำหนิกษัตริย์ที่นอกใจและบอกพระองค์ว่าเธอได้ฆ่าลูกๆของพระองค์ไปแล้วและเสิร์ฟเป็นอาหารให้พระองค์กิน เมื่อกษัตริย์ได้ยินเช่นนั้นพระองค์ก็สิ้นหวังและโศกเศร้าอย่างสุดซึ้ง ตรัสขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นข้าก็กลายเป็นหมาป่าที่กินลูกแกะของตัวเองไปแล้ว ทำไมข้าจึงไม่สามารถจดจำเลือดเนื้อของตัวเองได้ นางสาระเลวผู้ทรยศ เจ้าทำเรื่องเลวร้ายอะไรลงไป เจ้าจะต้องได้รับผลกรรมอย่างสาสม ข้าจะไม่ปล่อยให้ผู้หญิงชั่วร้ายเช่นนี้หนีความผิดไปได้ และข้าจะไม่ส่งเจ้าไปที่โคลอสเซียมแต่จะให้รับโทษหนักของเจ้าด้วยวิธีอื่น พระองค์โกรธจัดต่อการกระทำอันโหดร้ายของราชินี เมื่อกษัตริย์ตรัสเช่นนั้นแล้วพระองค์ก็สั่งให้โยนราชินีลงไปในกองไฟที่เตรียมไว้สำหรับทาเลีย และเลขานุการผู้สมรู้ร่วมคิดในการก่อแผนชั่วนี้ก็ต้องถูกเผาด้วยเช่นกัน เพราะเขามีส่วนในแผนการอันชั่วร้ายนี้ กษัตริย์ยังตั้งใจจะลงโทษพ่อครัวด้วย เพราะเชื่อว่าพ่อครัวเป็นคนฆ่าลูกๆของเขา แต่ก่อนที่กษัตริย์จะทำเช่นนั้นพ่อครัวก็รีบวิ่งมาและคุกเข่าต่อหน้ากษัตริย์พูดว่าท่านลอร์ด สำหรับการกระทำเช่นนี้ ไม่มีโทษใดสมควรนอกจากการถูกเผาในกองไฟ ไม่มีทางหนีพ้นนอกจากหอกทิ่มแทงข้างหลัง และไม่มีความสนุกใดนอกจากความเจ็บปวดจากการถูกไฟเผา หากข้าต้องตายข้าก็พร้อมจะถูกเผารวมกับราชินี แต่ข้าน้อยไม่สมควรถูกลงโทษเช่นนี้ เพราะข้าได้ช่วยชีวิตลูกๆของท่านไว้ ผู้หญิงคนนั้นต่างหากที่ใจร้ายและต้องการฆ่าพวกเขา แต่ข้าน้อยได้ส่งคืนลูกๆอันเป็นเลือดเนื้อของท่านกลับมาให้ท่านแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นกษัตริย์ก็รู้สึกตกใจและไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน พระองค์จึงหันไปหาพ่อครัวและพูดว่า ถ้าเจ้าช่วยลูกๆของข้าจริง เจ้าจะหลุดจากกองไฟนี้เจ้าจะได้ทุกอย่างตามใจปรารถนา ขณะที่พระราชาตรัสเช่นนี้ภรรยาของพ่อครัวเห็นว่าสามีของเธอมีความหวัง จึงนำลูกๆของพระองค์คือพระอาทิตย์และพระจันทร์มาให้ เขาได้รับรางวัลจากกษัตริย์อย่างงามและถูกแต่งตั้งให้เป็นข้ารับใช้ กษัตริย์ได้แต่งงานกับทาเลียและพวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันกับลูกๆอย่างมีความสุข ทำให้ได้สัมผัสกับความจริงของสุภาษิตที่ว่า ผู้ที่โชคดีขอให้โชคดีแม้ในขณะหลับ เรื่องราวของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และทาเลียเป็นอย่างไรบ้างคะ นิทานนี้มีเสน่ห์และความลึกซึ้งที่น่าสนใจ โดยเฉพาะการนำเสนอเรื่องราวของความรักที่สามารถเอาชนะอุปสรรคและการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม เราจะเห็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยอารมณ์และจุดหักมุมที่ทำให้เราต้องติดตามต่อไป การที่ทาเลียต้องเผชิญกับคำสาปและความชั่วร้ายของราชินีทำให้เรารู้สึกถึงความเข้มข้นและความลึกซึ้งของตัวละคร และนอกจากนี้ยังสะท้อนถึงความหวังและความสุขในตอนจบที่เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่แท้จริง ต่อไป เราจะมาพูดถึงแคทเธอรีนออฟวาลัวราชินีแห่งอังกฤษในศตวรรษที่ 15 กันค่ะ ชีวิตของเธอนั้นมีความน่าสนใจและเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อังกฤษในช่วงเวลาที่สำคัญมาก โดยเฉพาะบทบาทของเธอในช่วงสงครามร้อยปี และการแต่งงานกับเฮนรีที่ 5 ที่เป็นจุดเปลี่ยนในประวัติศาสตร์ของราชวงศ์อังกฤษ มาติดตามกันว่าชีวิตของแคทเธอรีนจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเจ้าหญิงนิทรา และดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และทาเลีย อย่างไรบ้าง แคทเธอรีนแห่งวาลัวหรือแคทเธอรีนแห่งฝรั่งเศส เป็นราชินีแห่งอังกฤษระหว่างปีค.ศ. 1420 ถึงค.ศ. 1422 เธอเป็นลูกสาวของพระเจ้าชาร์ลที่ 6 แห่งฝรั่งเศส แต่งงานกับพระเจ้าเฮนรีที่ 5 แห่งอังกฤษ และเป็นมารดาของพระเจ้าเฮนรีที่ 6 การแต่งงานของแคทเธอรีนเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่จะวางเฮนรีที่ 5 ขึ้นครองบัลลังก์ฝรั่งเศสในที่สุด และอาจยุติสิ่งที่ปัจจุบันเรียกว่าสงครามร้อยปี แม้ว่าพระเจ้าเฮนรีที่ 6 บุตรชายของเธอจะได้รับการสวมมงกุฎในปารีสในภายหลัง แต่สงครามยังคงดำเนินต่อไป เฮนรีที่ 5 สิ้นพระชนม์ไม่นานหลังจากนั้น ทำให้แคทเธอรีนเป็นแม่ม่ายเมื่ออายุไม่ถึง 21 ปี ต่อมาแคทเธอรีนมีความสัมพันธ์กับโอเวนทิวดอร์ และมีลูกหลายคนรวมถึงเอ็ดมันด์ทิวดอร์ผู้เป็นบิดาของพระเจ้าเฮนรีที่ 7 หลังจากแคทเธอรีนสิ้นพระชนม์โอเว่นถูกจับ แต่ภายหลังได้รับการอภัย แคทเธอรีนแห่งวาลัวเสียชีวิตในปี 1437 และเมื่อสุสานของเธอถูกเปิดออกในช่วงต้นศตวรรษที่ 16 พบว่าร่างกายของเธอยังคงสภาพได้ดีอย่างน่าอัศจรรย์ มีบันทึกว่าบางคนบอกว่าร่างของเธอดูเหมือนยังหลับไหล นี่อาจเป็นจุดเชื่อมโยงที่ทำให้นึกถึงเจ้าหญิงนิทราที่อยู่ในสภาพหลับ และรอให้ใครสักคนมาปลุก ความงดงามที่ถูกกล่าวถึงและลัทธิความหลงไหลในความงามของร่างผู้หญิง ในบทละครเฮนรีที่ 5 ของเชคสเปียร์ปี 1599 แคทเธอรีนถูกพรรณนาว่าเป็นสตรีที่งดงาม และคำพูดของกษัตริย์เฮนรีที่ 5 ที่บอกว่า ริมฝีปากของคุณมีมนต์ขลัง อาจช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับความงดงามและพลังลึกลับของแคทเธอรีน ผู้คนที่มาเยี่ยมชมร่างของเธอหลังเสียชีวิตและมีการจูบศพ ในปีค.ศ. 1669 ซามูเอล เปปิส นักเขียนบันทึกประจำวันได้จูบพระราชินีที่สิ้นพระชนม์ไปนานแล้วในวันเกิดของพระองค์ ในวันอังคารก่อนเข้าพรรษาปี 1669 เปปิสได้ไปที่แอบบี้และได้เห็นร่างของราชินีแคทเธอรีนแห่งวาลัวด้วยความโปรดปราน และได้จับส่วนบนของร่างกายไว้ในมือ และฉันได้จูบปากของเธอ โดยคิดทบทวนดีแล้ว ฉันได้จูบราชินี และนี่เป็นวันเกิดอายุ 36 ปี และฉันได้จูบราชินี ซามูเอล เปปิสกล่าว อาจถูกแรงบันดาลใจจากแนวคิดโรแมนติกที่ว่าริมฝีปากของเธอยังมีพลังดึงดูดแม้ในความตาย เหมือนกับเจ้าหญิงนิทราที่ถูกจูบปลุกขึ้นมา ร่างของแคทเธอรีนไม่ได้รับการฝังใหม่ตามสมควรจนกระทั่งถึงรัชสมัยของราชินีวิกตอเรีย ในยุคกลางโดยเฉพาะในคริสตศาสนาฝ่ายคาทอลิก มีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า incorruptibility ซึ่งหมายถึงร่างกายของนักบุญหรือผู้หญิงบางคนที่ยังคงสภาพดีหลังจากเสียชีวิตโดยไม่เน่าเปื่อย สิ่งนี้มักถูกตีความว่าเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์และการได้รับพรจากพระเจ้า เรื่องราวนี้มีความเชื่อมโยงกับแนวคิดของเจ้าหญิงนิทราในแง่ที่ว่าร่างของเธออยู่ในสภาพที่หลับไหลโดยไม่เน่าเปื่อยเช่นกัน แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานโดยตรงที่บ่งชี้ว่าเรื่องราวของแคทเธอรีนแห่งวาลัวเป็นแรงบันดาลใจสำหรับนิทานเจ้าหญิงนิทรา แต่การที่ร่างของเธอถูกเก็บรักษาและกลายเป็นที่สนใจของสาธารณชนเป็นเวลาหลายศตวรรษ อาจมีส่วนในการสร้างตำนานหรือเรื่องราวเกี่ยวกับการเก็บรักษาร่างของผู้หญิงที่ยังคงงดงามและดูเหมือนมีพลังลึกลับในความตาย อย่าลืมกดไลค์ แล้วพบกันใหม่วิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ